สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก้อยมาพร้อมกับ Honda stepwagon นะคะ Honda stepwagon นะคะเป็น เอ็ม พี วี ทรงสูงนะคะ ออกแบบมาเป็น สาม แถว เจ็ด ที่นั่งนะคะสำหรับ Honda stepwagon นะคะ เจนนี้นะคะเป็น generation ที่ ห้า แล้วนะคะ ที่เราเข้ามาขายในบ้านเรานะคะ กับรูปโฉมนะคะ แล้วก็ออปชันนะคะสำหรับตัวนี้ค่อนข้างเพิ่มมากกว่าตัวก่อนๆมากเลยทีเดียวค่ะ ก็ตัวนี้นะคะออปชันที่ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวตามมาดูออปชันกันเลยค่ะ
ค่ะ ภายนอกนะคะของ Honda stepwagon นะคะ ไฟหน้านะคะถูกออกแบบมาให้มีลักษณะคล้ายบูมเมอแรงนะคะ ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวโครเมียมนะคะก็จะเป็นสามเส้นนะคะ เส้นใหญ่ สวยงามมาก แล้วก็ส่วนด้านข้างนะคะ จะมีตัวออปชันนะคะ แหย่เท้าไฟฟ้านะคะ จะมีสัญลักษณ์นะคะให้เห็นชัดเจนนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมที่สเกิร์ตด้านข้างนะคะ เพียงเราแหย่เท้าเข้าไปนะคะ ประตูด้านข้างก็สไลด์เปิดอัตโนมัตินะคะ เวลาเราถือของหนักๆมาเราก็สามารถหย่อนของเก็บไว้ได้ในรถเหมือนเดิม แล้วก็จะปิดก็ทำซ้ำเหมือนเดิมค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันนี้ ส่วนด้านท้ายนะคะของ Honda stepwagon ตัวนี้นะคะ ถูกออกแบบมานะคะให้เปิดได้ทั้งสองแบบค่ะ ไม่ว่าเราจะเก็บของนะคะในพื้นที่เล็กๆนะคะ เราก็เปิดประตูด้านข้างนะคะ หรือเก็บของที่มีขนาดใหญ่นะคะ ก็ยกฝาท้ายขึ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะแถวสามนะคะ เพื่อวางสิ่งของเพิ่มขึ้นได้ และยังจะมีหลุมเก็บของนะคะ เพื่อความเรียบร้อยค่ะ หลุมขนาดค่อนข้างใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ เปิดด้านข้างนะคะ เปิดเล็กๆนะคะ เวลาแบบหย่อนของเล็กๆเบาๆนะคะ ประตูมันก็ค่อนข้างน้ำหนักเบามากนะคะ เหมาะกับการใช้งานนะคะ เก็บของหย่อนเข้าไปได้ค่ะ สวยงามแบบนี้เลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหา Honda stepwagon อยู่นะคะ ก้อยก็อยากจะเสนอเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะคะ ก็เป็นสีใหม่เลยของ Honda stepwagon นะคะ ก็ก้อยขายในราคา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น นะคะ เครื่องตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ สอง ลิตรนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถเข้ามาสอบถามนะคะ หรือชมรถตัวจริงได้ที่โชว์รูม พรีมิโอ ราชพฤกษ์นะคะ แล้วพบกันนะคะ